โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเชิญเทวดา พร้อมทีมงานได้โปรดเสด็จมา
พุทธกาโมพระเทวตังธนกาโม
โปรดสัตว์โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ
พระเทวตัง
ท่านเทวดามาแล้วเทวดามาเมตตาแล้ว ท่านเทวดามาเมตตาแล้ว เทวดาน้อยใหญ่เทวดาผู้ ร่วมงานทั้งหลายเทวดา ทีมงานทั้งหลาย มาเมตตาแล้วมาโปรดสรรพสัตว์แล้วเทวดาจงเจริญอ้าวเทวดามาแล้ว อ้าวใครมีปัญหาอะไร เข้ามา
ขอนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า ลูกเคยมาสื่อกรรมเมื่อวันที่18 มีนา แล้วมีผีเยอะ แล้วก็พี่สาวเขามาเรื่องลูกเขา
เอาทีละเรื่องทีละเรื่อง
ก็เลย อาสามาด้วยค่ะ แล้วตอนนี้
เอาถามเรื่องพ่อก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เอา
ลูกก็เลยจะต่อเรื่องพ่อ เพราะว่ามาเที่ยวหลังนี้ลูกจะปลงค่ะ
ก็ถามเรื่องพ่อจะช่วยพ่อใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ทีละเรื่อง เชิญท่านเทวดาเสวยน้ำชา บัดนี้ ญาติโยม ขอความเมตตาช่วยเหลือ ถามถึงบิดาชื่อนายสวัสดิ์ นามสกุลบำนาญ ตายไปตอนอายุ65ปี ตายไป28ปีแล้ว ถามว่า ตอนนี้มี ภพภูมิที่ไหนสุขหรือทุกข์อย่างไร นายสวัสดิ์
ชื่อสวัสดิ์หรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้วนายสวัสดิ์บำนาญ
ตายตอนอายุเท่าไหร่แล
65ปี
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
28ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
มะเร็งในปาก
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่มากไม่ค่อยทำบุญ
โอ้ท่านเอ๋ย
อยู่ ในภพภูมิ
เห็นภาพเช่นนี้นะท่านหนา
ที่อัน
น้ำกระทะทองแดงเดือดข้างครา ร่างนั้นหนาหล่นลงไปลอยคออยู่
โอ้
โหยหวนชวนขนลุกและท่านแล้ว
เรียกว่าแหวกว่ายอยู่ในน้ำทองแดงเลยหรือ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา
นี่คือเสียงร้องโหยหวน เบาหายเบาสลายเบาคลาย เอากลับไปอยู่กระทะก่อนไม่เอาขึ้นมา เอาลงไปได้แล้วไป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  กลับไปกลับไป ไป อ้าวท่านเทวดาขณะนี้อยู่ในกระทะทองแดง มีปัญหา อย่างหนักลูกจะช่วยอะไรได้บ้าง
มนุษย์เอ๋ยดูไว้เถิดหนา อย่าชักช้าชะล่าใจมนุษย์เอ๋ย เห็นไหมเลยคนตายก่อนนะท่านหนา ยังโหยหาทรมานสิ้นแดนตาย สุดจะสิ้นดินหนีแผ่นดินว่าย คงไม่วายหนีไม่ได้หรอกท่านเอ๋ย เพราะกรรมเลยทำไว้นั่นแหละ มนุษย์แท้มัวเมานั่นแหละหนอทานศีลภาวนาไม่ทำพอ เอาแต่หนอหลอกล่อกันผิดศีลแล จึงต้องทรมานในนรก ในกระทะทองแดงนั่นแหละหนา อันเตือนมนุษย์ก่อนครา ใครนั่นหนาหยุดคิดทำเปลี่ยนแปลงเอ่ย จะไม่เชยในนรกนะนั่นหนา หากคิดแล้วทำการนั่นแหละครับคงไม่พ้นเจอข้าแน่นอนเอ่ย
ท่านพญายมราช ได้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่แค่น้ำจิ้มนะท่านนะ
ว่า
ยังไม่ใช่รสโอชามากกว่านี้ มีมากกว่านี้นั่นแน่ อยากจะแสดงให้เห็นจัง ให้มนุษย์มันจุดชะงังบ้าง ให้รู้ว่ามีจริงนะท่านเอ๋ย นี่แสดงนิดหน่อยนิดเดียวเลย ยังไม่ถึงลงอเวจีเลย
พ่อนี่ดื่มจัดเลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใครเตือนไม่ฟังใช่ไหม
ไม่ฟังค่ะ
แต่เช้าจดค่ำ
ค่ะ
ตื่นมาเป็นเมา
ค่ะ
ก็ไปไหว้ให้เต็มที่ไปเลย ยังมีอย่างนี้อีกเยอะใช่ไหมท่าน
มากมายเหลือล้นเลยท่านเอ๋ย นี่แหละเลยให้เห็นแหละหนา สุดแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อคราไม่ได้ว่าสักนิดเลยท่านเอ๋ย
แต่ถ้าลงไปแล้วเจอกันแน่นอนใช่ไหม ไม่มีคำว่ามาร้องขอความเมตตาเลยใช่ไหม
จะร้องขอได้อย่างไรท่านเอ๋ยเพราะกรรมเลยทำเองนั่นแหละนะไม่มีใครยัดเยียดให้หรอกค่ะไม่มีใครทำเจ้าหนาขอเตือนเอ๋ย
และเห็นอย่างนี้แล้วหัวเราะเยาะเย้ยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปดับกระทะเอง
มาเจอกูสิวะจะได้รู้ มึงจะได้รู้ดับกระทะยังไงหนาไฟนรกไม่มีวันดับได้ครับแม้ฝนตกหกหาก็ช่างเถิดไม่เคยเกิดดับได้หรอกท่านเอ๋ยเกิดตลอดเวลาเลยแน่
และปากเสียอย่างนี้โดนหนักไหม
แวะปากมันออกสิท่านเอ๋ยเอาชะงวงขุดเลยนั่นแหละหนา ดึงลิ้นออกมาทะลักคา ตาถลนเลยหนากอกน้ำกดลงแล
แล้วมีความผิดในฐานะ หัวเราะเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยามเพิ่มขึ้นคดีเพิ่มขึ้นบ้างไหม
จะเหลือหรือท่านเอ๋ย มินดูเลยดูแคลนนั่นแหละนะตัวไม่เชื่อยังเอ่ยคนอื่นอีกคราชักจูงคนอื่นอีกหนาหลงผิดนั่นแหละ
ก็ไปรับกรรมแทนคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคูณทวีคูณเลยนั่นแหละนะไม่คูณสองคูณสามหรอกค่ะคูณ10เลยนะและท่านเอ๋ย
อยู่นานอยู่หนักอยู่ชนิดที่เรียกว่าทรมานทุกวินาทีเลยเพราะฉะนั้น ไม่เชื่อก็ให้เงียบไว้จะดีกว่าใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเงียบก็เลยนั่นแหละนะเงียบไว้ก็ดีนั่นแหละค่ะแต่เงียบหนาสู้ธรรมก็ไม่ดี
เป็นว่าเตือนไว้เพราะว่าพอเมาแล้วปากดีไงกูไม่กลัวหรอกเดี๋ยวกูจะไปลื้อกระทะทองแดงเองพวกนี้โดนหมายหัวทันทีเลยหรือเปล่าไว้ตั้งแต่วันพูดเลยหรือเปล่า
ข้าไม่กลัวพวกมนุษย์หรอกท่านเอ๋ยเพราะรู้เลยนั่นแหละนะลงนรกแล้วแหละครับไม่มีใครใหญ่หนาสักคนเลย
เสร็จนี่กระทะเล็กย่อมานะ แต่จริงๆกระทะใหญ่กว่านี้เป็นมหาศาลเลย เป็นเนื้อที่กว้างไกลเลยหรือเปล่าท่านปู่พญายมราช
สุดลูกหูลูกตาเลยล่ะท่านเทียบจักรวาลก็ได้นั่นแหละนะไม่ใช่โลกนะท่านขอบอกครับจักรวาลเลยนะแหละท่านแล
เรียกว่าตกไปทางไหนก็พุพองไหม้เกรียมตลอดเวลา แหวกว่ายอยู่ไม่มีจบไม่มีสิ้นเลยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาเป็นว่านายสวัสดิ์คงจะเข็ดแล้วมั้งขึงเข็ดก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละ เยี่ยงตายแล้วสินะเก็บตอนนี้ก็ไม่ทันหรอกครับขอเตือนก่อนนะมนุษย์เอ๋ย
แล้วลูกจะบรรเทาให้บ้างเล็กน้อยได้ไหม
อันได้ต้องบุญใหญ่นะท่านหนาบุญรักษาศีลภาวนาแท้นั่นแหละนะจึงจะช่วยเบาบางเอ่ยใช่ว่าเลยจะลบล้างได้นะท่านเอ่ย
เรียกว่าดีขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ่ย
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
เจ้าค่ะ
ยินดีงั้นลูกจะขอช่วยพ่อ เท่าที่มีความสามารถจะทำได้ จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
60 วันแลท่านแล ได้หรือเปล่าเล่าหนา ให้หลุดจากกระทะขึ้นมาอย่างน้อยหนาก็ไม่ทรมานเอ่ย
ยินดีเปล่า
ลูกยินดีค่ะ ลูกกลับไปสะสางที่บ้านประมาณ เดือนหนึ่ง
1 เดือนลูกจะมาทำให้พ่อให้ตอนนี้พ่อก็แหวกว่ายไปในกระทะก่อนใช่ไหม
แล้วลูกจะ กลับมาตลอดชีวิตค่ะ ค่ะ
อดทนไปก่อนเพราะว่า ตอนกินก็ไม่ฟังใครเลยเพราะนั้นเขาสั่งก็ไม่เชื่อเขาห้ามก็ไม่ฟัง บัดนี้ลูกก็กว่าจะช่วยได้ก็แหวกว่ายอยู่ในกระทะต่อไปก่อน60 วันแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างท่านเทวดา
เอาดอกไม้ใบสีขอขมา ขอขมาต่อพระรัตนตรัยแล ดอกไม้ธูปเทียนอีกท่านเอ๋ยชุดขาวเลย2 ชุดนั่นแหละนะหนังสือสวดมนต์ด้วยนั่นแหละครับแค่นี้นะสังฆทาน1 ชุดแล ปล่อยสัตว์ให้หน่อยนะท่านเอ๋ยเอาชีวิตนั่นเลยนั่นแหละนะเอาหอยขมสัก5 โลก็ได้ครับเห็นเป็นเช่นนี้หนาและท่านแล
ทำได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
ทำได้ลูกจะจัดให้ชุดขาวสังฆทานดอกไม้บายศรีปล่อยสัตว์ ก็อีกเดือนหน้าค่อยมาเริ่มงานใช่ไหม
ค่ะ
นับจากนี้ไปอีก30 วัน
ลูกขอมาตลอดชีวิตค่ะ
ตอนไหน
ที่ลูกจะกลับมา
จะมาบวชตลอดชีวิตครับ
เดี๋ยวบวชตลอดชีวิต
ค่ะ
ไม่เป็นไร เอางี้เอาเรื่องของพ่อไปก่อน60 วัน
ค่ะ
นี่นะแล้วบ้านอยู่ไหน
สมุทรปราการสำโรงค่ะ
สมุทรปราการสำโรงครับ
จัดการให้60 วันแล้วกันแล้วก็ไปบวชที่บ้าน60ตลอดชีวิตตามนี้
ค่ะ ค่ะ
จะถามเรื่องแม่อีกไหม
ถามค่ะ
แม่ชื่อนางจรูน บำนานตายตอนอายุ82 ปี ตายไปแล้ว8 ปีด้วยโรคเบาหวานความดัน หัวใจ ท่านเทวดา นางจรูนบำนานอยู่ดีมีสุขแค่ไหนอย่างไรอยู่ทุกข์อย่างไร
นางจรูนหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่เอ๋ย
82 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
8 ปี
ตายด้วยโรคอะไรคะ
โรคเบาหวานความดันหัว
ดื่มสุราบ้างไหมเล่าแล
ไม่ทำบุญเอาแต่ค้าขาย
ทำบ้างเป็นครั้งเจ้าค่ะ
ทำบ้างเป็นครั้งคราวครับ
ก็ทำบ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ค่อยได้ทำ
ไม่แตกต่างกันเลยแหละท่านแล ยังอยู่แท้นรกเช่นกันหนายังไม่ได้ขึ้นมานั่นแหละค่ะยังเจ็บปวดหนานั่นแหละนางเคยเฆี่ยนตีใครไว้หรือเปล่าเอ่ยตีสัตว์เลยหรืออะไรหนาทำไมเห็นตึงอย่างนี้ค่ะโดนเครียดด้วยหนาตลอดแหละท่านแล
แม่เคยทำ อะไรเรื่องสัตว์เรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบอะค่ะ
เขาทำอาชีพอะไรนอกจากค้าขาย
ก็ แม่จะทำยาให้คนกินแล้วเอาเด็กออก
เอาเด็กออกด้วย
ตอนที่หนูเริ่มโตมา
โอ้หนักเลย
ตอนที่หนูเริ่มโต
มีหน้าแหละท่านเอ๋ยโดนตึงเคียนเลยหนาข้าสาธิตนั่นแหละค่ะ
นางจรูน
คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวลูกมาช่วยแล้วเจ้าค่ะ
เสร็จเลยนางจรูน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ขอท่านพญายมราช เอากลับคืนไปเถิด นางจรูน
เสียชาติเกิด
นางจรูนสร้างบาปไว้เหลือเกิน ก็ทรมานไม่แพ้กัน ไอ้นั่นเมาไอ้นี่ ฆ่าเด็กฆ่า วิญญาณไปเลย เอาเป็นว่า จะแก้ไขให้ได้อย่างไรบ้าง
จะแก้ไขนะท่านหนา คงไม่ดีมากมายหรอกค่ะแต่ยังว่าดีกว่าทรมานเลย
เอาลูกจะช่วยแม่อีกคนหนึ่งแล้ว
ที่ลูกสร้างพระให้ไม่ถึงเหรอเจ้าคะ
นี่เลยนี่เลยนี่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 นางจรูน ตามนี้เลย
คุณพ่อคะ
ถึงพืช
ที่ลูกสร้างพระให้ไม่ถึงเหรอเจ้าคะ
ที่เคยสร้างพระให้ได้รับหรือเปล่าครับ
สร้างพระได้เปล่าท่านเทวดา
สร้างพระหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
กรรมมากมายเลยนั่นแหละนะยังไม่ได้รับสิคะเสวยกรรมก่อนนะเลยท่านแล
กรรมหนักนี่มันไม่ใช่กรรมเบาเนี่ยโอ้นี่
เจ้าค่ะ
โอ้น่าอันตราย โปรดดูเดี๋ยวก่อนชาวบ้านดูหน่อยซิ จะได้รู้ว่า รูปแบบเป็นยังไง
ลูกหลานก็เดินตามบรรพบุรุษหมด
ขึงพืชเป็นเวลาช้านาน
ห้ามก็ไม่ฟัง
นางจรูนเสร็จเลย กว่าจะได้ออกมาโอ้
โดนเคลื่อนโดนตีตลอดเวลา แต่หวายนั่นหนาท่านเอ๋ยไม่มีหักไม่มีคดงอเลยชุบด้วยทองแดงเลยนั่นแหละหนาท่านคิดดูเคลื่อนไปนั่นแหละค่ะตัวขาดเลยหนาขอท่านแล
เรียกว่ามีเจ้าหน้าที่ประกบตลอดเวลาเลยหรือ
ไม่ได้เพียงคนเดียวสิท่านเอ๋ยยืนประกบสี่ทิศเลยนั่นแหละหนาทานคิดดูแหละครับว่ามันหนาจะเจ็บแสบทรมานเช่นใดเอ่ย
โอ้ต่รง สี่ทิศเลยตามนี้เลยนี่ว่า อันนี้สามทิศ อันนี้ ขึงพืชไว้เลย ตามนี้โปรดดู ประชาชนทั้งหลายโปรดดู อันนี้ ขึงพืชไว้เลยเสร็จ อันนี้ลุมกันเหมือน เหมือนพวก
ไม่มียั้งละกันแหละท่านเอ๋ยจะโหยหวนขอของนั่นเลยหนาจะโหยหวนขอความเมตตาไม่มีหรอกหนาหรอกท่านแล
เรียกว่าไม่รู้จักกันไม่มีคำว่าได้ยินไม่มีคำว่าเห็นใจอะไรเลยหน้ามืดตามมัว ขย่ำอย่างเดียวเลยหรือพญาพวก ที่อยู่ลงโทษนี่เขาไม่ใส่ใจสนใจอะไรเลยหรือ
ไม่รู้สึกรู้สาเลยท่านเอ๋ยไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยหนามีหน้าที่อย่างเดียวนั่นแหละค่ะคือลงโทษนั่นหนาแหละท่านเอ๋ย
ลงไปแล้วไม่มีใครใหญ่กับเขาแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วท่านแล
โอ้พูดหน้าตาแบบนี้พูดไม่รู้เรื่องด้วย แบบ เอาเป็นว่า ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ลูกจะช่วยอะไรได้บ้างณเวลานี้ท่านเทวดา กี่วัน
เอาบุญภาวนาแหละท่านเอ๋ยบวชชีเลยนั่นแหละหนาบนหัวพ่อแม่นั่นแหละค่ะ60 วันเลยหนาแหละท่านเอ๋ย
แม่60พ่อ60ตามนี้เลย120 วันหลังจากนั้นก็ไปบวชตลอดชีวิตเลยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยนางเลยนั่นแหละหนาหนีวัดไม่ได้หรอกค่ะไปเถิดหนามึงตายแน่เช่นกัน
อ๋อนี่ก็เป็นมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยตัวนางเลยก็เช่นกันหนาทำกรรมไว้เช่นกันนั่นแหละค่ะ
ไม่น้อยเหมือนกัน ทางรอดทางเดียวคือรีบไปบวชซะ แล้วต้อง
ถ้าไม่อยากลงนรกตกกระเป คงหลีกเลี่ยงการทำกรรมนั่นแหละหนา ถ้าไม่อยากเจอเปรตในนรกครา ระวังตัวหนารักษาศีลนั่นเอ๋ย
นี่ก็เฉียดฉิวมากแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหากไม่เจอท่านเลยนั่นแหละนะนางคงได้เสวยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะไม่แตกต่างกันหรอกนะแหละท่านแล
โอ้นี่เรียกว่าวินาทีสุดท้ายเฉียดฉิวมาก อ้าว ตามนี้เลยท่านเทวดาเปิดทางให้แล้ว
เอาใบสีมานะท่านเอ๋ยขอขมาเลยนั่นแหละนะพระรัตนตรัยนั่นแหละค่ะชุดขาวสองชุดหนาแหละท่านแล พร้อมดอกไม้ธูปเทียนแหละท่านเอ๋ยหนังสือสวดมนต์เลยนั่นแหละนะสังฆทานชุดใหญ่อีกชุดค่ะปล่อยสัตว์หนาปล่อยเต่าสัก5 ตัว
เพิ่มปล่อยเต่าไปอีก5 ตัว โอ้อันตรายมาก อ้าว จบแล้วมั้งพอยัง
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ ขอเชิญรายต่อไป